โมงนี้ไปดูกันค่ะว่าลักษณะของคนโทรเมื่อเช้าไม่ใช่คนโทรศัพท์โทรหาเนเดอร์จำเบอร์ครูมิงได้บอไม่ใช่ ลักษณะอย่างนี้เรียกว่าคนโทนะคะอันนี้เป็นคนโทที่เขาบอกว่าไม่มีฝาปิดเป็นอะไรคะ คล้ายกับอะไร อ๋อที่กรวดน้ำเหรอใช่เปล่าโอ้โห มีหลายลักษณะนะคะเขาบอกว่าเป็นที่สำหรับภาชนะสำหรับใส่น้ำแต่มีปากเป็นไงคะ ปากสูงไม่ใช่ปากยาวนะคะลักษณะอย่างนี้หรืออีกหนึ่งลักษณะ นี่เป็นแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้เดี๋ยวมาดูนี่ นะคะลักษณะแบบนี้อันนี้ก็เป็นคนโทเหมือนกันอันนี้คนโทมีอะไรคะ มีหูใช่แล้วมีหูนะคะแล้วก็อีกหนึ่งลักษณะนี่ก็คนโทเหมือนกันอันนี้เป็นคนโทอาหรับ นะคะสวยงามไหมคะ สวยงามไม่ใช่โทรหาเดนเดอร์อย่างนั้นไม่ใช่นะถ้าโทรอย่างนั้นต้องมีตัวอะไรด้วยคะ มีรอเรือด้วยนะคะอ้าวค้างไว้เมื่อเช้านี้ นำมาให้ดูแล้วนะคะหมดกันแล้วนะความรู้ แล้ววันนี้เด็กชายเตชินบอกว่าครูครับงานผมที่คุณครูบอกว่าจะให้นำเสนอผมทำมาสวยที่สุดเลยครับทั้งห้องผมสวยกว่าใครเลยใช่ไหมมาดูซิ มาดูงานเตชินเตชินบอกครูครับผมเนี่ยอุตส่าห์เดินทางไกลมาจากป่าละอูนะครับเมื่อตอนปีที่แล้วผมเรียนอยู่ป่าละอูปีนี้ผมอยากจะมาเรียนวังไกลกังวลแอบดูเพื่อนวังไกลกังวลทำงานกันสวยสวยผมก็อยากทำบ้างพอผมมาถึงผมก็ได้เท่านี้ละครับ <laughs> สวยไหมคะ อ้าวก็สวยเหมือนกันปรบมือให้เตชินหน่อยนะคะเตชินบอกว่า มาตราตัวสะกดที่ครูมิให้ทำผมก็ไปตกแต่งมาสวยงามได้แค่นี้แล้วก็นี่คือแม่กอกานะดูของเพื่อนปลายทางมาเยอะแล้วมาดูวังไกลกังวลบ้างดูสิเนี่ยดูของเพื่อนแล้วดูของเพื่อนอีกครูครับผมก็ได้มาเท่านี้แหละครับลบแล้วลบอีกครับคุณครูเนี่ยที่เขียนมาทั้งหมดก็สวยขนาดนี้แหละค่ะ แต่ทั้งหมดนั้นถูกไหมคะ ได้สีดำใจดำน้ำปู่กาย่าเกาเท้าเทาใจดียาชื่อวิชาหมา มีนามีเหมามีผู้มีลามีก้าวนะคะคำเหล่านี้เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กอกาใช่หรือไม่ เงียบ ใช่แล้วต่อไปเตชินบอกครูครับไม่เคยได้เรียนศิลปะที่ไหนมาเลยกว่าจะมาถึงจากป่าละอูโรงเรียนวังมันก็เป็นศิลปะแบบนี้แหละครับ สวยไหมเนี่ย โอ้สวยอีกแล้วนะชมตัวเองก็เป็นด้วยแม่อะไรคะเนี่ย แม่กกนะคะ ก็คำก็ถูกต้องแต่ว่าชอบตัดคำศกได้คำว่าศกเฉยๆเป็นไงศก สอโอกอศกเฉยๆ ศกกระปรกก็ไม่ว่าเนาะศกมาเฉยๆไม่รู้ความหมายคืออะไร อ้าวแม่กงครูครับได้มาเท่านี้เหมือนกันครับคุณครู ได้อะไร ได้เกงได้เกงเป็นไงเกง อะ เกงที่ไหนไหนเก้ง อ่านให้ออกสิเป็นเก้งกอเองอเกงเดี๋ยวขอ เดี๋ยวหาดินสอปากกามาชี้ให้ดู อุตส่าห์ดูของเพื่อนปลายทางมาตั้งนานนมวังไกลกังวลเหลือแค่เนี้ย ไอ้กางเกงก็ไม่กางเกงครูบอกให้เขียนคำใช่ไหมก็ได้กางมาหนึ่งแล้วก็เกงมาหนึ่งครูจะไม่ครบ20ก็เลยกางไปหนึ่งแล้วก็เกงกางก็มีความหมายนะกางร่มกางอะไร กางเสือ นะคะแต่เกงเฉยๆนี่แปลว่าอะไร แยกคำมาจากกางกับเกงเหรอคะพอโกงอีกโกงอะไรโกงกลาง เก่งจริงๆใช่ไหม รู้สึกเหนื่อยไหม เหนื่อยนิดหน่อยเนาะ แม่กลม ได้ชื่อตัวเองมาโปรแกรมได้อะไรมาอีกเนี่ย ตูมตูมเก่งจริงๆเลยนะเนี่ยตูมแล้วก็ตาม เห็นนะแม่ครูมิงก็ช่างเห็นจริงๆนะตูมแล้วก็ตามจริงๆแล้วเขามาอะไรตูมตามใช่ไหม เดี๋ยวคุณครูเห็นมอมแล้วเดี๋ยวคุณครูโยงเส้นไปหาแมมก่อนมีเปล่ามอมแล้วก็ต้องแมมใช่ไหมมีไหมไม่มีนะ อ่ะใช้ได้ไหมคะใช้ได้ไหม ใช้ได้ใช้ได้ตูมแล้วก็ตามด้วย ต่อไปแม่เกย แม่เกยได้มา เป็นคำเนาะฉันไม่คอยรอฉันไม่คอยรอเป็นคำไหมฉันไม่คอยรอ ใช่คำไหมคะฉันไม่คอยรอ ไม่คอยรอเหรอเป็นยังไงฉันไม่คอยรอความหมายก็ไม่เข้าใจแถมยังเป็นอะไร ฉันไม่คอยรอใช่คำไหมคะไม่ใช่ ไอ้ฉันไม่ค่อยรอไม่ใช่คอยขอโทษเขามีวรรณยุกต์เอกด้วยฉันไม่ค่อยรอฉันไม่ค่อยรอเธออันนี้เป็นอะไรแล้วเป็นประโยคไม่ใช่เป็นคำแล้วนะคะ เป็นไงอีกแล้ว ต่อไป อะไรคะเนี่ยแม่เกิล โอ้มีชื่อเรียวมะด้วยเรียวมะจากเรื่องอะไร โอ้เรียวมะพลิกแผ่นดินรู้จัง นะคะครูมิ้งเคยได้ยินเรียวมะเรียวมะเรื่องอะไรนะเรียวมะ ปู่แม่กลปู่ทำงานเป็นอะไรแล้วปู่ทำงาน เป็นประโยคเอาทำงานเฉยๆก็พอนะคะ นะ แผ่นดินดูซิสวยไม่ได้ของลูกศิษย์ครูมิ้ง อยากจะแทรกแผ่นดินหนีบันไดถูกไหมคะบันได ผิดตรงไหนคะ ใช้อะไรคะ รอเรือเหรอคะ บันไดใช้อะไรคะ ฮะ สระไอต้องเป็นสระไอไม้มลาย นะคะ เตชินเตชินต่อไปแม่กบอุ้ยอันนี้สวยไหม สวยนี่ระบายสีสวยอุ้ยใครทำให้เนี่ย อ้าวพอสวยแบบนี้ย่าทำให้ย่าอีกแล้วเมื่อเช้าเขาบอกว่าย่าเป็นคนตายย่าเคยตายวันนี้ย่าต้องตายแน่ๆเพราะย่าทำงานให้เตชิน ย่าตายไหมไม่ตายเห็นไหมย่าเขาทำงานทั้งสวยย่าเตชินก็สวยด้วยนะบอกให้คุณครูมิ้งเคยเจอแล้ว คุณย่าทำงานให้เตชินสวยมากเลยแล้วทำไมเตชินไม่เอาความรู้จากคุณย่ามาเลยล่ะคะ สวยไหมเนี่ยคุณย่าระบายสวยอันนี้คุณย่าเขียนให้ใช่ไหมคะยีราฟ โอ้ทำไมเขียนสวยจังมีคำไหนที่คุณย่าเขียนให้บ้างคะ มีไหม มีไหมคะ มีครับอ้าวมีย่าเขียนให้ด้วยเดี๋ยวจะเรียกย่าให้มาเรียนประจวบคีรีขันธ์แน่เลยเนี่ยย่าเขียนใช่ไหม เอาเลยเขียนเองอีกหาลายมือย่าไม่เจอไมยราบเหรอย่าเขียน เอาเขียนเองอีกแล้วย่าไม่ได้เขียนงั้นผ่านดีกว่าอ้าวแม่กดอันนี้แม่กดสวยไหมคะ ใครระบายสีให้คะ ระบายเองคราวนี้ไม่ใช่ย่าแล้วนะ มีดาวยูเรนัสด้วย มีดาวพุธด้วยมีชื่อครูมิ้งด้วยวัฒนามลิชดมีชื่อครูกฎจกรด้วยนะคะถูกไหม ถูกไหม ถูกนะคะ ต่อไป อุ้ยอันนี้ไม่ใช่แม่ตัวสะกดแล้วล่ะค่ะอันนี้อะไรแล้วคะคำน่ารู้คู่ชุมชนนอกเมืองในกรุง เขาได้คำจริงหรือเปล่า ได้โกรธข้าวเหนียวมูลรถไฟฟ้าใต้ดินกรุงเทพขี้เหล็กกะเพราคำแพงถนนไก่แช่ไก่แจ้เป็นคำนะไม่ใช่เป็นประโยคจบแล้วค่ะปรบมือให้เตชินหน่อย จากป่าละอูมาได้เท่านี้นะคะถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะคะอยู่ในเกณฑ์พอใช้คนนี้เตชินคนหล่อนะหน้าตาหล่อดีนะที่มีหูมีตามีจมูกไม่งั้นไม่ให้เรียนด้วย <laughs> นะคะ คนอื่นล่ะคะเรียบร้อยหรือยังงานชิ้นนี้เรียบร้อยแล้วไม่กล้าโชว์ค่ะคุณครูกลัวคุณครูจะบอกว่าคุณย่าทำให้อีกนะคะไม่เป็นไรครูมิ้งบอกแล้วว่าให้ใครช่วยคิดก็ได้ช่วยทำก็ด้วยก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันแต่ที่สำคัญเมื่ออ่านต้องทำไมคะอ่านให้ถูกอ่านเองเขียนเองนะคะเอาละค่ะเก็บงานเอาไว้ก่อนตอนนี้นั่งตัวตรงเราค้างกันอยู่ที่เมื่อเช้าความสุขอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะตอนนี้กลับไปดูเรื่องราวของเรากันดีกว่าค่ะ ความสุขอยู่ที่ไหนเป็นบทร้อยกรองประเภทอะไรนะคะ